ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องล็อกกิ๊กอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ที่เข้ามาใหม่และก็มีคนเก่าอยู่ที่กดเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาแนวทางลาวพัฒนา มีทางของเลขล็อกกิ๊กนะคะ ของมาดามคำนวณ แล้วก็เซียนหนุ่มนะคะ มารวมในคลิปนี้คลิปเดียว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ก็สิเอามารวมคลิปกันเลย เพราะว่าล็อกกิ๊กกะเร่งแหน่จักหน่อย บ่มีเวลาลง เดี๋ยวเฮามาติดตามแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 2 กันยายนเนาะค่ะ 2567 เนาะค่ะ ว่าแนวทางตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้ว ทั้งเซียนหนุ่มและมาดามเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กก็มีมาแล้ว ว่าสิเข้าสิปังบ่น้อ มื้ออื่นนี้เนาะค่ะ มื้ออื่นก็สิตรงกับวันพระใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ย่าเพิ่นก็เฮ็ดขันบักเบนเนาะ เพื่อสิไปจำศีลอยู่วัด เพิ่นจะเฮ็ดทุกวันพระใหญ่เนาะค่ะ นอกเรื่องแหน่จักหน่อย เพิ่นเฮ็ดงามๆ เพื่อสิได้โชคได้หมานกันเนาะค่ะ เฮงๆ กับวันพระใหญ่พรุ่งนี้เนาะ ติดตามแนวทางค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของค่ำคืนวันที่ 30 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขบ่เข้า เข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะ วิ่ง 2 ไปบ่สุด ไปบ่สุด เลขจั่งใดจั่งว่ามาออก 27 บัดทีนี้ หว่างหั้นออก 82 28 บ่ มาออก 27 ก็บ่เข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางงวดต่อเลยเนาะ เพื่อสิเข้าสิปัง ของวันที่ 2 กันยายน 2567 เนาะค่ะ เลขลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กเนาะ เข้าแต่ตัวรูด นี่ก็จะเป็นแนวทางใหม่ แนวทางวันที่ 2 กันยายน 2567 เนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่าเนาะ งวดเก่า เข้าแต่ตัววิ่ง วิ่งรูด 2 เอามาเบิ่งแนวทางตัวใหม่ มื้ออื่นเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งก็จะได้ เบิ่งลาวพัฒนากัน วิ่งรูดนะคะ ลาวพัฒนาเลขล็อกกิ๊กวิ่งรูด 4 กับ 6 สองตัว 47 67 48 68 49 69 นะคะ เบิ้ลเนาะ เบิ้ลก็จะมี 44 แล้วก็ 66 สามตัว 467 468 469 446 นะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กเนาะ แคปหน้าจอไว้ เอาไว้เป็นแนวทาง มื้ออื่นลาวพัฒนา เลขบ่เข้าบ่ปังกะกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งเนาะกะเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด ขอโทษขออภัย FC แฟนคลับ ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาแล้ว เลขบ่เข้าบ่ปัง ก็ขอกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งเนาะ แต่งวดนี้ต้องมาแน่นอนค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ล็อกกิ๊ก ขอให้มา ขอให้มา แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ จะเอาของเซียนหนุ่มนะ เลขเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มเพิ่นก็ให้แนวทางมาวางทางช่องอีกคือเก่า <coughs> กราบขอบพระคุณเซียนหนุ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงวดเก่านะคะ วันที่ 30 ของเซียนหนุ่ม กับเขาแต่ทางอุบล เป็นเซียน FC ทางอุบลแล้ว เขาแต่ของเซียนอุบล โอ้ย FC อุบล 13 เนาะ ข้างหน้า 31 ต่องวดเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ให้มาแล้ว อาจจะไปเร็วแน่จักหน้อยเนาะ ค่อยๆเบิ่งไปเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวใหม่ลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มนะคะ ไปไวหรืออาจจิต่อกันคัก เบิ่งซื่อเอาเด้อ ว่าเซียนหนุ่มลาวพัฒนาวิ่งรูด จะมี 4 กับ 5 สองตัว 40 50 41 51 42 52 เบิ้ล 44 55 สามตัว 540 541 542 แล้วก็ 554 เนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ อันนี้เซียนหนุ่มลาวพัฒนา วันที่ 2 กันยายน 2567 ค่ะ ไผมักกะจัด ไผยังบ่จัดเทื่อก็ดูๆกันก่อนเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทาง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ มักกะจัด กะกราบขอบพระคุณเซียนหนุ่มนะคะ ที่ยังให้แนวทางมาวาง แล้วก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ยังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องล็อกกิ๊กอยู่เนาะค่ะ ดูเดี๋ยวต่อไปเนาะ อาจสิขาดว่างขาดตอนไปแน่ ยังบ่อันนี้ปานใด มาดามค่ะ ล็อกกิ๊กก็ขอเลขมาดามมาอีกคือเก่า งวดนี้ วันจันทร์ที่ 2 กันยายน 2567 เนาะค่ะ มาดามคำนวณลาวพัฒนาวิ่งรูด 6 กับ 7 สองตัว 69 79 60 70 61 71 เบิ้ล 66 77 เนาะค่ะ เลขสามตัวก็จะมี 769 760 761 แล้วก็ 667 เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของมาดามคำนวณเนาะ ปิดท้ายให้ มักกะจัด มักกะจัดเลยนะคะพี่น้อง วันจันทร์ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ รู้ผลกัน มื้ออื่นก็วันพระใหญ่ ขอให้ทุกคนเฮงๆ หมานๆ ปังๆ ให้ลาวพัฒนาเข้านะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ เซียนหนุ่ม แล้วก็มาดามคำนวณที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แล้วก็ฝากช่องล็อกกิ๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง โอ้ย เสียงก็ได้ เว้าไปเว้ามาก็ <coughs> เสียงบ่มี สั่นคือเก่าค่ะ เว้าก็ยังสั่นคือเก่า <coughs> ยังตื่นเต้นอยู่คือเก่าค่ะ ยังบ่คล่องอยู่ กะจั่งใดกะ <coughs> กราบขอบพระคุณ FC เนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์สนับสนุนช่องล็อกกิ๊กอยู่ กะอุตส่าห์ฟังกันไปสะก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจแรงเชียร์ของช่องน้องใหม่ ฝากเนื้อฝากตัว ติชมได้ใต้คอมเมนต์ ใต้คลิป เสียงดีเสียงบ่ม่วน กะอันนี้กะดัดแปลงบ่ได้เนาะค่ะ เป็นเสียงนี่แหละ แต่ว่าคันเสียงเบาเสียงค่อยติชมกันได้เนาะ จั่งใดก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งเนาะค่ะ เอาไว้เจอกันวันจันทร์เนาะค่ะ ขอให้ปังๆ หมานๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ